จามจามจีมะเขือปอแปะกระเพาะเอามายังไงนี่เอาสวัสดี ชาวโซเชียลแคมและเหล่าเกมตั้งหลายวันนี้จะมาดู ลุงยูทูบพวกนี้นี่แหละใครก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าเขาเป็นนักแคสเกม ไปดูกัน
อยู่อยู่กับคุณเบิร์ดใช่ไหมครับวันนี้อ่าเป็นเพื่อนผมเองครับอ่ะเป็นเพื่อนโง่ๆคนหนึ่งเฮ้ยไอ้เบิร์ดไอ้ชั่วมึง เสียได้ยินนะเว้ย
ได้ของตกไหมนี่ ได้ของตกไหม
ไม่ตกไม่ตก เบิร์ดคือแบบว่าไม้ต้นไม้ยังไม่เจอเลยเออต้นไม้ยังไม่งอกเลยเนี่ย
โอ้โหเล่นไมน์คราฟเป็นด้วยว่ะ
ในต้นไม้เอาไปปลูกตรงนั้น
อยากโหลดบ้างแต่โหลดไม่เป็นเอ๊ะ
เนี่ยถูกแล้ว เออไม่ต้องกลัวไอ้เบิร์ดโอ้ย เออตรงนี้ได้นะอย่าไปทุบมันกำลังโต
ตรงนี้
มันโตช้าเหรอ เราครับเราคราฟที่ขุดหินเพิ่มก่อน แป๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวเราจะย้ายที่ขุดหินนะไว้ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราย้ายให้เดี๋ยว
ไหน
ก่อนอื่นเองต้องขุดหินก่อน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
เอาเดี๋ยว
อะไร อย่าทุบมันมันโตช้าโถ่ไอ้บ้า <laughs> มันโตช้าอย่าทุบ
อย่าอย่าปลูกตรงนั้น
อืม
นี่มันตะไก่อะไรวะเนี่ย
อย่าปลูกตรงนั้นในหลุ
Two hours later.
มนี้
เออขุดหินไปตาเอ้ยขุดหินไปเถอะขุดไปก่อนขุดไปก่อน เราใช้หินที่เหลืออะไรดีวะ เราจะสร้างนี่เดี๋ยวเราจะสร้างนี่แหละเดี๋ยวเครื่องหินตรงนั้นมันขุดลำบาก
โอ้โห
แต่เดี๋ยวเราจะย้ายมาตรงนี้แทนเดี๋ยว มันขุดลำบากเว้ย
เออฮะแล้วโมชิบหายเลย
ลุงคนนี้เก่งไม่ใช่ย่อยเลยนี่
อะไรชิบหายอะไร ชิบหายอะไร เฮ้ยมีคนมามีคนมา ใครว่ามา
ท็อตห้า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 อะไรสักอย่าง
ไม่เอาที่กูเห็นมาดิที่กูเห็นดัง
เบิร์ดเองไปรับใครเองไปรับทีพีใคร
ชุด
ไม่ไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้รับ
หรือเปล่าเนี่ย อย่าไปรับบอกแล้ว ใครวะเนี่ย
ไล่ออกไล่ออกไล่ออก
ไล่ออกไงวะ
เดี๋ยวไปดูแป๊บแป๊บแป๊บ
เออไล่ออกไงวะ ใครวะเนี่ย
แป๊บนึง เดี๋ยว T O T ห้าห้าแป๊บนึง I F C I C
ไอ้เบิร์ดอย่าอย่าอย่าไปรับอย่าไปรับพ่อเกาะ
ไม่แต่ยิกมันออก
เออยิกออกทีไม่ได้เออ เตะออกอย่าเล่นยิกเรางง
เดี๋ยว
ใครวะเนี่ย
ทำไมไม่ได้วะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูให้ เออเออเออปล่อยเขาไปก็ไปเถอะเขาไม่เขาทำอะไรไม่ได้หรอกเขาทุบบล็อกอะไรไม่ได้ เราไม่ได้รับพ่อเกาะ
โอ้มโอ้มออกไปจากเกาะกู กูจะหาทางแป๊บนึง
โอ้โหเราหาทางมาช่วย ขออยู่ด้วยไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหนี่ใครวะนี่ หมาตลกจัง
บอกไปเลยไม่ได้
ในที่ขุดที่ขุดมาที่ที่ขุดมาที่
หมวก ก็ <laughs> ทำไมหมวกมันหาย
เอาที่คุณแตกแล้วเหรอ แล้วแบบมาที่เรามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันแย่งเดี๋ยวไม่แย่งที่คุณระวังเนอะ เออ ไม้จะหมดแล้วเบิร์ดต้นไม้ยังไม่โต
แป๊บนะอีหลานหลังไหน หมวกมันหามากเลยอ่ะ ทำใจแป๊บนึงโอเค
สักต้นเลย <laughs> ไม้จะหมดอยู่แล้ว
เรารู้แล้วทำยังไง
เออเออเออ เออ
ที่วางนี่วางตรงนี้เบิร์ดอย่าทุบโรยเลยจะตั้งไม้อยู่ดอก เอาเอาดินมาเออแล้วตั้งตรงนี้มันจะได้โตไวๆเพราะมันสูง
เออนี่
ไอ้ต้นนั้นด้วย
โอ้โหเกิดบนท้องฟ้าเลย
แต่เดี๋ยวเราจะย้ายที่ขุดเดี๋ยว
น่าเชื่อถือนะเด็กๆแสดงว่าเป็นเทวดา
เราจะย้ายที่ปั๊มหินเนี่ยมาทำเดี๋ยว เบิร์ดไม้จะหมดแล้ว ห้ามใช้ไม้ละจจงหาต้นไม้จะโตแล้วโอเคไหม
มันมีซอมบี้เกิดไหมนี่
มีแล้ว
อยากให้ซอมบี้เกิดนี่
ไม่ไม่แน่ใจ
อยากฟันซอมบี้
ไม่แน่ใจว่ามีไหม
อยากฟันซอมบี้
ไอ้เบิร์ด เบิร์ดขอหินหน่อยหินขอหินหน่อย เฮ้ยอยู่ที่เราดีกว่า
เออ
ครับ
เดี๋ยวเลยวะ
มีเสียงเลิกเกินก็ต้องขออภัยนะ
ไอ้นี่มาทำอะไรที่เกาะถามจริงเนี่ย
ก็ใช่ไหมกินเป็นแล้วว่าเป็น obsidian แล้วไอ้มู
เอาจริงเหรอไม่ใช่ที่
ไม่หรอก
ยังไม่เป็น ขุดระวังระวังหน่อย เองขุดช้าๆรอไปแล้วแหละ เราไปหาวิธีไล่ไล่เตะเตะคนแป๊บหนึ่งนะ
Determination
มันไล่ไม่ได้มันต้องออกไปเอง
อุ้ยร้านร้านนี่มันอะไรวะเนี่ย
รู้แล้วทำยังไง
ไปหนึ่งมาหาที่จะที่ห้อง
หลานรู้จัก
รู้แล้ว
สปอน
หลานบอกเลยนะ
ทำยังไง แบมบู
ว่า
มันให้ของ
จริงเปล่า
เออเนี่ยมันให้ของนี่
ว้าวเบิร์ด ขุดหินนี่เก็บเก็บเอาเอาเอาหินมาแปะหน่อย อันตรายอย่าขุดอย่าขุดเออ แต่เราขุดหินเองเหรอ
ไม่จะจะไล่มันออกนี่จะไอ้นู่นนี่
มันไล่ไม่ได้เบิร์ดมันไล่ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะไอ้นู่น มันมีวิธีอยู่วิธีนึง ต้องต้องขุดให้มันตกเพราะว่ามันเกิดที่อื่น
เดี๋ยวมันก็ warp มาใหม่แหละ
หาวิธี
<laughs> เดี๋ยวมันก็ warp มาใหม่เชื่อ
ไม่ เราไม่รับเลย
เอาแล้วที่มันมาได้คือเองพิมพ์รับใช่ไหมเนี่ย
เออ
โถ่ไอไอแบบแบบ
นี่เดี๋ยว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 อย่าไปก่อนนี่
มันหลบมันหลบอ่ะมันหลบมันหลบแล้วแก้ไงเนี่ยโอ้จะเล่นส่วนตัวซะหน่อย ทำอะไรเนี่ยเปลืองหินเบิด เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวพวกพวกเรียนมีเยอะ
เนี่ยหลานหลาน
โอ้แล้วจะขุดหินซะหน่อยก็ขุดไม่ได้นะ
มานี่
ขออภัยด้วยนะหลาน
เคล่วง
บายบาย
สัตว์เออ
อืม
เอ้ยช่างมันช่างมัน
ยอด
ก็ไอ้สองคนนี้นี่ก็ทำเก่งไม่ใช่หรือ
อืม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  ตึมตึม
จอยไหน
ชิบหายหินเป็น obsidian
อะไรอย่าจับเล่น แป๊บนึง
นี่เป็นบูดู
ว่า
เป็นไง
อะไรอ่ะ
มันดูน้ำแข็งแต่ที่จริงมันได้มาก้อนเดียวมันออกสองก้อนก้อนเดียวหรือสองก้อนวะ
เอาพูดภาษากูทำไม
ตอนนี้มีกี่ก้อนแล้วตัว
ให้มาสองก้อนนำจริง
วะเนี่ย เอ๊ะ
สามก้อนละ
เออเนี่ยตอนนี้ สามก้อนแล้ว
อ๋อไอ้นั้นให้ใช่ไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไร
อืม
ยอดถูก
ประมาณนี้
ไอ้นู่น
<laughs> พูดภาษาเดียมดีกว่าโอเคนะคะก็
มาของไม่ตกใช่ไหม
อืมไม่ตกไม่ตกไม่ต้องกลัวตายตายไปเถอะ
ประมาณว่า สองแล้ว สร้างอะไรสักอย่างที่พี่ไม่รู้จัก
อ่าเบิร์ด
ที่จริงสกายบล็อกตกน้ำไม่ได้ไม่ใช่
แล้วพี่เปิดมามันก็เจอเลย
ได้ไม่ใช่เหรอ ไอ้เบิร์ดหินตกโอ้โหเสียดาย
มีเกม
ไม่รู้กันว่าเราไปทำอะไรดีเนี่ยที่มีอะไรทำแป๊บ
อ่าชิบหายชิบหายบู
อะไร
ชิบหาย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบิร์ดบอกให้คุณระวังไง เดี๋ยวต้องหาหินมานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่องทำทำทำไงทำไมแป๊บแป๊บเรามือเร็วมือเร็วแป๊บนึง อ๋อโอเคมันอยู่นี่ไหม
วางไม่ทันว่ะ เอ้ยไอ้เบิร์ดไม่ เอ้ย ไอ้เบิร์ดไม่ ไอ้เบิร์ด สร้างเกาะใหม่เลย โอ้โหแบบว่า อืมจบแล้ว
ทำเองกับเองนะคะ
จบ
กาไฟกูใช่ป่าวะ
จบ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องตลกอีกหลายๆเรื่องให้ เลยโอเคไหมเออกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ